โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมผมมี Discord ดีๆมาแนะนำนะครับผมก็ต้อง Discord นี่เลย เมียว X นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการทำ Discord แต่ว่าทำไม่เป็นนะครับผม Discord นี้บริการรับทำ Discord นะครับเริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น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 แล้วกูจะทำเสียงนี้ทำไมวะ แต่ทำ Discord อย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับผมมีบริการเพิ่มบอทเข้าใน Discord นะครับผมเริ่มต้นเพิ่มบอทเพียงแค่ ห้า บาทเท่านั้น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  แล้วกูจะทำเสียงนี้ทำไมวะเนี่ย ต้องการหาร้านดีๆหรือว่า Discord ดีๆ รับทำ Discord สำหรับคนที่ทำ Discord ไม่เป็นต้อง Discord นี่เลยครับผม รับจ้างทำทั้งทำ Discord เพิ่มบอทและอีกอื่นอีกมากมาย ต้อง Discord นี่เลยเมียว X ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม สวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับผมใน Discord นะครับผมให้ทุกคนเข้ามาใน Discord ของผมนะครับผมก็คือ Discord ของผมเนี่ยผมเพิ่งเปิดมาใหม่ๆเลยนะครับผมก็คือให้ทุกคนนะครับผมกดตรง เอ่อใต้คอมเมนต์นะครับผมจะมีลิงก์ Dis ผมแปะอยู่นะครับผม Dis ผมก็มีหลายอย่างให้ทุกคนทำนะครับผมทั้ง ทั้งอะไรวะ เอ่อ ผมจะมาแจ้งคลิปใหม่ๆ Discord นะครับผมแล้วก็ ก็จะมีระบบ ระบบอะไรวะ เนี่ย ก็จะมีหลายระบบเลยนะครับผมรับยศก็มีนะครับผมห้องมีมพวกห้องมีมแล้วก็ห้องพูดคุยก็มีนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการที่จะพูดคุยกับผมหรือว่าส่งมีมหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่มึงอะ <laughs> แล้วก็ ห้องยืนยันยศยูทูบเบอร์สำหรับใครที่เป็นยูทูบเบอร์รับแค่ห้าสิบ subscribe ขึ้นไปนะครับผมผมถึงจะให้ยศยูทูบเบอร์กับคุณนะครับผมแล้วก็ยศ เอ่อยูทูบเบอร์หนึ่งพัน subscribe คือคุณต้องมีผู้ติดตามถึงหนึ่งพัน subscribe นะครับผมอืม โอเค วันนี้สำหรับ Discord ของผมนะครับผมสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับผมก็เข้ามาได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์ บ๊ายบาย ผมจะมา สอนทำหมัดตัว E นะครับ มันชื่อหมัดอะไรพี่
Eternal
ในนี้อยู่ในแบบที่มีชื่อว่า G Piece นะครับผมเป็นอัปเดตสุดท้ายนะแล้วแต่ว่าแบบนี้ก็ จะไม่มีต่อไปแล้วนะครับผมเพราะว่า เพราะว่า ว่าเขาจะทำแบบ
หายแล้ว
Legend Legacy สองนะครับดังนั้นแล้วก็รอเล่นเลย โอเคนะ โอเควิธีการทำอย่างแรกเลยนะ ก็คือให้ทุกคนไปที่เกาะแรกครับผมผมขออนุญาต รีเซ็ตตัวละคร โอเคครับผมพอเรามาถึงที่เกาะแรกนะให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกับ เอ็น พี ซี เอ่อ ที่เหมือนกับ เหมือนกับคนนะครับนั่งนะครับให้เรากดคุย พอเรากดคุยนะครับผมให้ทุกคน ไปที่เกาะสลามนะครับ เกาะสลาม นะครับผม พอทุกคนมาถึงที่เกาะสลามนะให้ทุกคนเอ่อ ตรงไหนวะ ตรงนั้นนะครับตรงนั้น ตรงนู้นนะตรงนู้น มาตรงนี้นะครับ เราเจอกับ เอ่ออาจารย์ สอนนินจานะครับ ในเรื่องนินจากูนั่นเอง ถ้าเรากดคุยไป อ่า แล้วจากนั้นให้ทุกคนไปที่เกาะลอยฟ้านะผมขอ เอ่อไปที่เกาะลอยฟ้าเลยแล้วกันเดี๋ยวตัดภาพไป โอเคครับผมพอเรามาถึงที่เกาะลอยฟ้าได้ให้ทุกคนมาตรงนี้ เดินขึ้นมาบนนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตรงนู้นนะตรงนู้น อ่ะเอาเลยมันขึ้นมาตรงนี้นะ เราเจอกับ มัดไรเดอร์หมานะครับ
ไอ้เหี้ย
<laughs>
มันด่าที่บุญมาเลยเวน
แล้วก็ตีไปครับพอเราตีปุ๊บปุ๊บ ก็จะมีโอกาสมันก็ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้งเนี่ยพี่มัน
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่าง
<laughs> ก็โอกาส drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพอเราตีหนึ่งตัวแล้วก็มันก็ drop สองอย่างเลยแล้วก็จะเป็น Electro Orb เปล่าวะ แล้วก็ มังกี้ดีลูฟี่นะครับพอเราได้ สองอย่างนี้นะ จากนั้นให้ทุกคน เอ่อ ขึ้นมาตรงนี้เปล่าวะ ไม่ใช่ ตรงไหนวะพี่จำไม่ได้
ตรงนั้น ตรงตรงไหนนะ ไอ้เกาะแอดเวนเจอร์ ไอ
เอเวนเจอร์
้
โอเคเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปไปเกาะที่มันทำก่อนแล้วกันก็เอ่อ Adventure Time นะให้ทุกคนมาตรงนี้เลยอ่ะ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วเจอกับไอหัวขาว ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ มันเป็นตัวอะไรนะครับมันมีเขาเหมือนเหมือนวัวด้วยนะแล้วก็กดไปเลยใช้เท่าไหร่วะเนี่ยห้าแสนจีคอย แล้วก็เอาเอาเอาชักดาวเอา โอเคครับลงแค่นี้นะไม่รีวิวต่อครับมาจะโอเคมาเมื่อกี้ชักดาวเซิร์ฟไปแล้วครับใครชักดาวก็ไม่ต้องรู้นะครับ แล้วก็มา skill Z นะครับ
สรุปมีใครให้ผมเขียน
skill Z เป็นการเอ่อเรียก เรียกอะไรวะ เรียกสายฟ้าออกมาหมุนหมุนรอบรอบตัว นะ แล้วก็ skill X นะครับ มองไม่ออกมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นการปล่อยสายฟ้าไปหรือเปล่า อ่าต่อไป skill C เอาอีกรอบแล้วกันนะ skill C อีกรอบหนึ่ง รอ cooldown ก่อนครับ เป็นการปล่อยสายฟ้าเป็นใหญ่ๆออกไป มานี่ โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องพี่โชคด้วยนะครับ อืม
ผมไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ยแม่งจะตายหายแล้วช่องกู
ขอ ไม่ต้องตายพี่ โอเค ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย